เป้าหมายของทุกคนทุกชีวิตนั่นก็คือ การที่เราอยากจะมีความสุขกับชีวิต และไม่อยากมีความทุกข์นั่นเอง แต่หลายคนก็เลี่ยงไม่ได้นะคะ เพราะความทุกข์ มันเข้ามาสอนทุกคนอยู่แล้วในโลกใบนี้ ไม่มีใครที่ไม่เคยเจอความทุกข์ ดังนั้นเราจะต้องอยู่กับมันให้ได้ และ ผ่านมันไปให้ได้ ทุกข์จนเราไม่อยากจะทุกข์แล้วนั่นแหละ คุณจะได้เปิดโอกาส ต้อนรับแห่งความสุขของชีวิตคุณ บางครั้ง การที่เราท้อใจบ้างเสียใจร้องไห้ สูญเสีย และจากราสิ่งเหล่านี้ล้วนที่จะเข้ามาสอนให้เรา ดึงศักยภาพความเข้มแข็งของเรานะคะ ออกมาใช้ในการดำรงชีวิตแล้วก็ ในการที่เราจะต้องมีปัญญาในการแก้ไขปัญหา ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเรา เราจะต้องเรียนรู้ที่จะแก้ปมต่างๆ ที่เราผูกไว้ด้วยตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นความคิดลบ ไม่ว่าจะเป็นการอิจฉาโกรธเกลียดอะไรต่างๆ เราจะต้องเรียนรู้ที่จะแก้ ปมในใจของเรา แล้วก็ปมในความคิดของเรา แล้วเราจะพบความสุข เพราะอะไร เพราะเราไม่ต้องมีสิ่งเหล่านี้ที่จะมา ถ่วงความสุขของเรา ความโกรธเกลียดริษยา อิจฉาอะไรต่างๆเนี่ย คือการที่เราได้สร้าง ความทุกข์ให้กับตนเอง นั่นก็คือคุณกำลังทำลาย สุขภาพของตนเอง สุขภาพจิต สุขภาพร่างกาย เพราะเวลาเราคิดนะคะ เลือดลม ก็วิ่งไม่สะดวก ทำให้เราป่วยง่าย เช่น โรคต่างๆที่จะตามมานะคะ ดังนั้นถ้าเราอยากมีความสุข อยากหน้าตาอ่อนเยาว์ อยากมี ผิวสวยออร่านะคะ เราจำเป็นมากที่ต้องปลดปล่อยสิ่งเหล่านี้ออกไป เราจะได้มีพื้นที่นะคะ ทำให้จิตใจของเราว่างโล่ง จิตใจที่โล่ง จิตใจที่ว่าง เบา นั่นคือความสุข นั่นคือเราได้สร้างบุญกุศลให้กับตัวเองนะคะ เพราะหลายคนเข้าใจผิดว่าการทำบุญจะต้องไป ถวายอะไรสิ่งต่างๆที่มันเยอะแยะมากมาย แต่กลับมาแล้วใจมันไม่สงบ นั้นไม่ใช่ที่เราจะไปทำบุญนะคะ การที่เราได้ทำบุญ ปูเป้ทำทุกเช้า รู้สึกตัวตื่นมาตอนเช้าจะ ขอบคุณตัวเอง ขอบคุณชีวิตที่ยังหายใจอยู่ และ ขอพรนะคะ แต่เช้าขอพรให้ตัวเองอยู่ในความดี อยู่ในความสุข และดำรงชีวิตด้วยความไม่ประมาททุกๆวัน ถ้าเราคิดดีอยู่ในความดีชีวิตเราจะดี ตลอด และบางครั้งมันอาจจะมีสิ่งเข้ามากระทบกระเทือนบ้าง แต่เราจะผ่านมันไปด้วยดี ขอให้ทุกคนมีความสุขตื่นเช้ามาอย่าลืม สร้างโลกที่สดใสให้กับชีวิตและขอบคุณตัวเอง ขอบคุณที่ยังมีลมหายใจ ขอบคุณที่ยังมีอากาศ บริสุทธิ์ที่ให้เราได้สูดดมเข้าไป และทำให้เราได้รับบริสุทธิ์เข้ามาในร่างกายของเราก็ฝากไว้ขอให้ทุกคน มีชีวิตที่สดใสทรงพลัง และใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท ใช้สติปัญญาในการแก้ไขปัญหา อย่าใจร้อน อย่าใช้อารมณ์นะคะ ให้ใช้ปัญญาและอยู่กับตัวเองนิ่งๆบ้าง เพื่อที่จะดูว่าอะไรมันเกิดขึ้น เราจะได้แก้ไขให้ถูกจุดนะคะ